วันนี้วันอะไร
วันนี้วันที่25ครับวันที่คริสต์มาส
จะสิ้นปีแล้ว
ใช่
ชิบหายแล้ว สิ้นปีในมุมฐานะที่เป็นเจ้านายนะครับ ขอให้ลูกน้องฟังเสียงเจ้านายบ้างทุกคน อยากจะบอกว่า สิ้นปี ดูงบการเงินก่อน ขาดทุนหรือได้กำไรวะปีเนี้ย ปีนี้ไม่รู้ว่าขาดทุนหรือได้กำไรอะไรหรอกแต่ว่า เดี๋ยวให้ฝ่ายการเงินไปเช็คเนาะคุณยิน
ใช่ครับ
อันนี้คือใบเสียภาษีนะครับ คืออยากจะบอกว่าวันนี้ก็วันคริสต์มาสจะเข้าวันปีใหม่แล้วนะครับในฐานะที่ น้องดิวนะครับหรือ CEO นะครับ <laughs> ที่เขาเรียกกันใน TikTok ใช่ไหม ก็อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่จะขึ้นปีใหม่ซึ่งลูกน้องหลายๆคนหรือแบบบริษัทหลายๆคนเขาก็จะให้โบนัสใช่ไหม แล้วทุกคนก็อยากรู้ใช่ไหมว่าพี่ดิวอะ ดูแลลูกน้องยังไงเป็นยังไงในองค์กรแต่ว่าวันนี้ เราจะไปบ่นให้เขาก่อนนะ <laughs> ยังทำงานกันอยู่เลยครับ ยังทำงานกันอยู่เลย คุณดีเดินไปดูนะยังทำงานกันอยู่เลย เดินไปดู นี่สินค้าของเราก็ ส่งให้ลูกค้า โอ้โห ขมักเขม้นกันใหญ่ วันนี้ทำงานวันสุดท้ายนะคะวันนี้ทำงานวันสุดท้ายก็ จะส่งของให้ลูกค้าแล้วก็จะจบแค่วันนี้นะครับนะแล้วก็หยุดยาว เป็นไงบ้างลูกปีนี้ไม่มีโบนัสนะ
นะ
ปีนี้พี่ดิวไม่มีอะไร
แล้วแต่คุณพ่อเลยค่ะ
ทำไมถึงอยากอยู่บริษัทพ่อ
ค่ะ
ทำไมถึงอยากอยู่บริษัทพ่อ
เพราะว่าคุณพ่อใจดีค่ะ น่ารัก อยากอยู่ที่นี่ไปนานๆค่ะ
ไม่ลาออกเหรอ
ไม่ค่ะ ออกที่อื่นมาเข้าที่นี่ค่ะ
เออ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกน้องก่อน วันนี้ทำงานวันสุดท้ายเป็นไงบ้างลูก
ครับ
รู้สึกดีไหมในฐานะที่
จะได้หยุด
เป็นทีมงานจะได้หยุดยาว
จะได้หยุด
จะได้หยุดรู้ยังพี่ดิวสั่งหยุดวันไหน
26 ถึง 6ค่ะ
26 ถึง 6 มกราหยุด10 วัน หยุดให้10 วัน
จ้า
แต่เงินเดือนจ่ายเต็มไหมลูก
เต็มค่ะ
ครึ่งเดียวหรือเปล่าครึ่งเดียวหรือเปล่า
มาอยู่กับพี่ดิวเป็นไงบ้างบริษัทนี้
สบายค่ะ
สบาย น้องน่ารักนี่คนนี้ด้วย อันนี้เขาก็พนักงานน่ารักน่ารักนะน้องใหม่น้องใหม่เป็นไงบ้างอยู่กับพ่อ
ดีมากคุณพ่อใจดีค่ะ
วันนี้ทำงานวันสุดท้ายมีความรู้สึกยังไง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
<laughs> เฮ้ยตื่นเต้นอะไรวะไม่มีอะไรให้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เฮ้ยพี่ไม่มีอะไรให้จริงนะ
เอ้าทำงานพร้อมกันไงตื่นเต้นอะไรใช
อ๋อกลับบ้านพร้อมกัน่ เราคาดว่าปีเนี้ยพี่จะให้อะไรไหมแต่พี่ไม่มีอะไรให้นะ
ฮะไม่เชื่อคนอย่างคุณพ่อไม่มีให้
เออเป็น
<laughs>
ไม่เชื่อเลย
ไงล่ะ
อันนี้สัมภาษณ์ทำงานให้มันดีๆตั้งอกตั้งใจทำงานอันนี้คืองานจริงๆนะครับน่า
โอ้โห
ค่ะ
จะแพ็คอีกโอ้โหเป็นพันๆออเดอร์เลยอะวันนี้
อีกเยอะค่ะแม่
แล้ววันนี้บอกได้เลยนะลูกค้า สุขสันต์ปีใหม่อันนี้คือลังตังนะ อันนี้คือตังที่ให้ลูกค้านี่ให้ดูคร่าวๆอันนี้คือตังนะ
ค่ะ
ใช่
เกือบ 200,000 อันนี้คือตังก็คือหยอดไปในกล่องให้ลูกค้าทุกคนเลยไม่ต้องไปลุ้นกันก็คือสุขสันต์วันปีใหม่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือให้คนละ200นะ
นี่ค่ะแม่มองอย่างนี้ก็ได้
ใช่ก็คือเนี่ยให้ไปให้ลูกค้าเป็นอุ้ยคนนี้เอา2เซตก็ได้400เนี่ย
นี่นะ ใช่ค่ะนี่
ก็คือให้ไปเลยอันนี้ให้ลูกน้องดิวแพ็คให้ก็คือ
Happy New Year ค่ะ
Happy New Year เพราะว่าแทนคำขอบคุณลูกค้าที่ซื้อน้ำหอมหลายๆคนคิดว่าดิวจะทำธุรกิจอะไรนะครับดิวทำธุรกิจมืดนะครับเวลาปิดไฟมันก็จะมืดดิวขายน้ำหอมแบรนด์ดิววี่นะครับขายสกินแคร์นะครับนะแล้วก็พวกน้ำตบแล้วก็สบู่กูต้าที่ใช้ดีมากนะครับ
อันนี้ขายดีมาก
สบู่กูต้าดิวเอามารอบแรกอ่ะ10,000 กว่าก้อน สบู่ก้อนละ99 บาทขายดีมากแต่ว่าตอนนี้หมดนะตอนนี้ยังสั่งซื้อไม่ได้นะครับนะ ตรงนี้ก็ช่วยกันไปก่อนนะครับนะ วันนี้สู้ๆเต็มที่นะลูกนะ
ค่ะ
เอาให้เต็มที่เอาให้สุดยอดกันไปเลยขอบคุณมากที่ช่วยงาน แล้วก็โห ฝั่งนี้ก็จะเป็นครีม box set นี่ เซตนี้ใช้ดีมากขนาดน้องหน้าไม่แต่งหน้าหน้าเงาเลย เซตนี้ใช้ดีมากอันนี้ก็จะเป็นเดอร์แมนนะครับนะจริงๆวันนี้ไม่ได้กะว่ามารีวิวแต่ว่าวันนี้เป็นวันทำงานของลูกน้องวันสุดท้ายนะครับนะเป็นวันทำงานของทีมงานเรานี่
อืม
โอ้โห วันนี้เขาใส่ชุดคริสต์มาสด้วยนะน้องจี้อ่ะ
อื
อันนี้ก็จะเป็นยาหม่องครับยาหม่องก็ขายดีมาก
ม
balm oil นี่คือลูกค้าติดใจมาก balm oil เนี่ยครับลูกค้าติดใจมากนี่วันนี้ก็ให้คุณเลขามาช่วยงานด้วย
วันนี้ปรับตำแหน่งงานแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะเรา
ปรับเงินเดือนด้วยไม่ให้แล้วไม่ให้อะไรทั้งสิ้น
อ๋อเอาไม่ให้เหรอคะ
ไม่ให้
เอ้า
เธอมาทำงานไม่ดี ไม่ให้อะไรแล้วได้ไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ตายแล้วอีกแล้วเหรอคะ
โอ้โห แพ็คให้มันดีๆหน่อย bubble น่ะไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
ก็หนูเป็นคนจบป .4 จบปริญญาตรี
จบป .4 เหรอ
ใช่ค่ะ
จบป .4 พี่ดิวก็รับนะเพราะอะไรรู้ไหมพี่อยากได้คนทำงานแบบจริงใจ
ค่ะ
จริงใจเปล่า
จริงใจค่ะ
จริงใจไหม
จริงใจค่ะ
ไม่เคยบ่นให้ลูกน้องนะบอกเลยวันนี้จัดเต็มพี่แล้วพี่เหมยอ่ะ
ว่า ทำงานบ้านอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ไปดู
อยู่ข้างนอกไหมคะ
อยู่ตรงไหน
พี่เหมยคะ รอบบ้านหรือเปล่า
พี่เหมยลี่เขาจะเป็นคนดูแลบ้านตรงนี้ อ๋อไม่อยู่ ไม่วันนี้คือวันทำงานวันสุดท้ายของพนักงานแล้วดิวก็อยากจะ มาตรวจสอบตรวจตาแหละเพราะว่าในมุมเจ้านายก็อยากให้ทำงานเต็มที่เนาะ
ใช่
เพราะว่าเราก็มีปีองค์กรสร้างรายได้ก็อยากให้เขาแบบเต็มที่กับงานของเราอะครับนะพี่เหมยน่าจะอยู่หน้าบ้านตรงนี้ อ๋อข้างล่างเหรอ อ๋อพี่เหมยก็อยู่
อ๋อไปข้างนอกบ้านนะคะบอส
อ๋อ วันทำอะไรบ้างหน้าที่วันนี้
ทางเก็บกวาดแล้วก็ถูพื้นค่ะ
อ๋อ เก็บกวาดบ้านข้างนอก
แพ็คของอยู่
และหลายๆคนก็จะเห็นพี่เหมยบ่อยนะครับนะ
ข้างในแพ็คของอยู่
เพราะว่าพี่เหมยจัดหน้าที่คือ อะไรหน้าที่ดูแลทำความสะอาด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะว่าจะปีใหม่แล้วนะครับทุกคนปีใหม่นี้กลับบ้านไหมพี่เหมย
ไปบ้านบอสค่ะ101
อ่าเป็นไงล่ะ
ไปบ้านบอส ไปดูหมอลำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่เหมยเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่
ไม่กลับบ้านหรอ
ไม่ได้กลับ
ไม่กลับไปบ้านบอสเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยครับก็จะเป็นแบบ
พาลูกสาวไปด้วย
วันคริสต์มาสกับวันปีใหม่นะครับนะมาดูกันนะครับนะขอบคุณครับพี่เหมยทำงานไปก่อนครับ อันนี้ขอบคุณ ดอกไม้สวยๆนะครับ เดี๋ยวต้อง มันเป็นไงทำงานปีหนึ่งมันเป็นไงความรู้สึกนายลูกจ้างมันเป็นไง
มันก็เหนื่อยละค่ะบอส ทำงาน
มันเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะทำงานเป็นลูกจ้างก็เหนื่อยค่ะแต่ว่าเราก็สู้นะคะเพราะว่าผลตอบแทนน่ะมันได้เยอะมากเลยค่ะ
กูไม่มีอะไรให้
เอาเหรอ
กูไม่มีอะไรให้ปีนี้
ไม่เป็นไรไม่มีอะไรให้เราก็ทำค่ะเพราะว่าเราก็ได้มาทั้งปีอยู่แล้วเราก็ทำ
ล่าสุดเห็นไปซื้อทองไม่ใช่หรอ
ซื้อทองค่ะ ซื้อทอง2 บาท
ทำงานมาเนี่ยกับดิวไม่ถึงปีนะใส่ทองเส้นเบลเลอร์
ของแท้ไหมคะแม่
เอาเห็นไปเดินสำเพ็งอยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่ค่ะเราซื้อจากห้างทองเลยค่ะ
อ๋อความรู้สึก ความรู้สึกนายจ้างก็อยากจะบอกลูกน้องก็รักลูกน้องแหละก็ให้สมเหตุสมผล
ครับ ใช่ค่ะ
เป็นไงชีวิตดีขึ้นไหมมาทำงานบริษัทนี้
ชีวิตโคตรดีเลยค่ะคุณชาย
อยากให้มีแพลตฟอร์มลง TikTok อ่ะพี่ๆเพราะว่า ก็อยากฟังเสียงว่า ลูกน้องแต่ละบริษัทเป็นยังไงบริษัทพี่ดิวคุณดิวเป็นไง
ดูดีค่ะใจดีแล้วก็ให้กินไม่ขาดมือขาดปากเลยค่ะ ดีทุกอย่าง
แล้วทำไมไม่ไปทำสีผมมา
ค่ะ
ไม่มีตังค์เหรอ
ไม่ค่ะรอโบนัสอยู่ค่ะ
เออเลิศ
อะไรนะ
รอโบนัสค่ะ
รอโบนัส
ใช่ค่ะ
หายแล้ว
รอค่ะรอจะกลับบ้านก็กลับยังไม่ได้เพราะว่าโบนัสยังไม่ออก
<laughs> เฮ้ยมันพูดตรงว่ะ
อันนี้เรื่องจริงค่ะ
โอ้โห คนเป็นเจ้านายยังไม่ได้โบนัสเลยนะ
ใครเป็นเจ้านายก็รวยแล้วไงคะ รวยแล้วค่ะ เป็นเจ้านาย
เสียงจากหัวใจลูกน้องเอาให้ลูกน้องเขาพูดว่า เอาฝากอะไรถึงแม่แม่พี่ๆอย่าซูมเขาอย่าซูมเขา ฝากอะไรถึงพี่ๆแม่แม่
ค่ะ
ให้เห็นน้องด้วยอันนี้เจ้านายนี่ลูกน้อง
อ๋อ
อ่ะถึงเป็นแค่แรงงานของงานอ่ะร้องซะ
ค่ะ ถึงเป็นแค่แรงงานของนายแต่ฉันคือหัวใจของบ้าน
มันเปิดทุกวันพี่ เปิดทุกวันเวลามาทำงานเปิดทุกวัน
ใช
ยิ่งจะช่วงปีใหม่นะเนี่ยจะปีใหม่เนี่ยเปิดทุกวันเลย
่
บอกได้เลยว่าเขาก็เป็นแรงงานของนายที่ซื่อสัตย์ขยันอดทน
ขอบคุณนะคะ
เนี่ยแพ็คของมาทั้งปีมือแตกหมดแล้วแค่ เนี่ย มือแตกสู้มากเอาง่ายๆว่าขอบคุณนะที่ดูแล
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะที่ให้อยู่ให้
มาสัมภาษณ์แค่นี้แหละ
ค่ะ
เงินก็ไม่มีให้หรอก
เชิญไปสัมภาษณ์คนอื่นเลยค่ะ
เฮ้ยมันมีประเด็นดราม่าว่าทำงานบริษัทพี่ดิวลูกน้องมีแต่คนรวยๆมันก็เลยอารมณ์ดีจริงไหม
ใช่ จริงค่ะ
ใช่หรอถ้าไม่งั้นไม่ให้นะ
ไม่รวยหรอกอันนี้ก็ไปเช่าเข้ามาแม่
เออเออ
เช่าไม่เป็นไรหรอก ทำมาหากิน
โกหกเมื่อวานยังเห็นสลิปอยู่เลย
ไม่เขินอ่ะ
นี่นะครับเนี่ยกำลัง
เขินมาก
ทำงานกัน
ทำงานการเพราะว่าวันนี้บอสสั่งปิด
สั่งหยุดยาวครับเพราะว่าเหนื่อยกันมาทั้งปีแล้ว
สั่งหยุดยาว แล้วก็ไม่รู้จะจ้างอีกหรือเปล่า
เออดีอันนี้ชอบ
เออ เขาชื่อพี่บีนะพี่ชาลิสานะครับพี่ชาลิสานะ
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ก็ อันนี้ก็คือส่งให้ลูกค้าหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
โอเค ไปเดี๋ยวพี่ไปดูงบกำไรขาดทุนก่อนว่าได้ไหม ปีนี้ดูก่อนนะว่าได้ไหมกำไรขาดทุนเหลือเท่าไหร่ ถ้ามันเหลือน้อยก็ได้แบ่งกันล่ะนิดๆหน่อยๆกันเนาะคุณบี
ได้ค่ะคุณชาย
คือให้คนละ100ได้ปะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะเรียกประชุมอยู่นะแป๊บนึงสักพัก
ได้เลยค่ะ
โอ้โหลูกอันนี้คือบับเบิ้ลนะครับนะบับเบิ้ลน้องเราเขาก็จะแบบทำงานสู้มากอันนี้น้องนะ คนสวยคนสวยของเรา นี่พี่เหมย พี่เหมยจ๋า เดี๋ยวเอาชื่อพี่เหมยก่อนพี่เหมยอยู่ไหน พี่เหมยหรอ มันต้องตรงชื่อ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง นี่อันนี้ เอาคุยกับเบสเลย อันนี้แอบให้แต่ละคนแอบให้แต่ละคนปีนี้ก็ Merry Christmas and Happy New Year ขอบคุณที่ช่วยงานดิวมาโดยตลอดแล้วก็อันเนี้ยซองชมพูเนี่ยค่ารถนะให้
ขอบคุณ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
5,000 แล้วก็รวมเงินเดือนพี่เหมยเดือนนี้ก็อุ้ยพี่เหมยได้เยอะนะ พี่เหมยรวมเงินเดือน 20,000 30,000 35,000
เออ
ใช่ค่ะสุดยอดมากเลยค่ะบอสเจ้าใจดีมากๆเลยขอบคุณเฮงๆค่ะสุขภาพแข็งแรง
อุ้ยได้ 35,000เลยอะรวมโบนัสด้วยอะ
อื ม
รวมอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์ปีใหม่ครับ
สุขสันต์ปีใหม่
อวยพรให้ดิวหน่อย
เฮงๆ ขอให้เฮงๆสุขภาพแข็งแรงค่ะยอดขายปังๆเลยค่ะ
ขอบคุณที่ดูแลทุกอย่างนะพี่เหมยสวัสดีปีใหม่ด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะได้ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่บ่นละอันนี้คือให้เป็นกำลังใจ ลูกน้องเนาะที่น่ารักนะครับนะ
ค่ะเจ้านายใจดีมากๆเลยสุดเยอะมากเยอะมากค่ะ
เยอะปะ สมเหตุสมผลไหมที่อยู่กับดิว
ค่ะผมเลยค่ะ
ปกติดิวให้ไหม
ให้ค่ะให้เรื่อยๆค่ะ ทีละ2,000ทีละพันให้เรื่อยได้ติป
แน
จะอยู่แบบนี้นานๆไหมครับ
่
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณ
เจ้านายใจดี
น่ารักมากขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ต้องแอบให้
ค่ะ
พี่เหมยน่ารักเนี่ยอันนี้เก็บใบไม้แหละครับ แต่ว่าหยุดให้นะมีวันหยุดให้นะครับปีใหม่ก็หยุดยาว
ค่ะมีค่ะเยอะแยะเลยค่ะ
หยุดยาวแต่จ่ายเงินเดือนเต็มนะพี่เหมยได้เงินเดือน 20,000 นะพี่ๆเงินเดือน 20,000 นะแม่บ้านดิวอ่ะ คือให้เต็มที่ให้ทั้งกายทั้งใจทั้งเงินนะครับเขาทำงานให้เราแล้วก็ ในฐานะเจ้านายเนาะเดี๋ยวก็ รู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลแล้วก็เขาอยู่กับเราแล้วก็เลี้ยงดูเขาแบบดีที่สุดนะครับขอบคุณครับ ทำงานต่อ
ค่ะ
มา โอเคเรียกคนมาเลยที่นี่
อ่ะคุณเฟียมาก่อนเลย
คนแรกน้องเฟียเลยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเรียกเพื่อนมาด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องเรียงตามลำดับความแบบน่ารัก อันนี้ก็จัดไว้ให้แล้วนะครับนะก็เป็น โบนัสพี่ดิวอ่ะบวกให้เพิ่มเงินเดือนหนึ่งเงินเดือนเดือนหนึ่งแล้วก็ เงินพิเศษอีก 15,000 นะครับ ให้อ่ะมาเฟียลูก จะให้ทีมงานเลือก
นี
เฮ้ยเหมือนมาสัมภาษณ์งานเลยว่ะ
่
ไม่
Merry Christmas ค่ะ
ปีนี้ก็ สำหรับน้องเฟียก็เต็มที่กับงานก็ขอให้อยู่กับพี่นานๆปีนี้ก็ซองชมพูเนี่ยเป็นค่ารถกลับบ้านปีใหม่
ค่ะ ค่ะ
ในซองเนี้ยจะมีเงิน 5,000 แล้วก็ที่เหลือก็เป็นโบนัส
ค่ะ
ให้หนู
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพ่ออินด้วยนะคะขอบคุณ
เป็นไงบ้างเป็นไงทำงานกับพี่
ดีค่ะ ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ปิ่มไหมกับปีนี้
ปิ่มค่ะ โอเคแล้วค่ะ ดีใจที่พ่อให้เท่านี้หนูก็ดีใจแล้ว
น่ารัก
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เยอะอยู่จุกอยู่ก็เกือบครึ่งแสนน่ะน้องเฟียเยอะอยู่
เอ เอ เอ
คนที่สองครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพ่อ
คนที่สองเอา
ใครอยากรับเงินเร็ว คนที่สอง
คนที่สองคุณชาลีละกันเนี่ย
ชาลีเร็วๆชาลี
ชาลีสา ก็มันเป็นกำลังใจนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคนสู้งานเนาะ
อืม
มาแล้วค่ะ
โห
อันนี้คือเกินเบอร์ละอันนี้คือเกินเบอร์ละ
เรามาหาเจ้านาย
ไม่ขยับมาตรงนี้อีกขยับมาตรงนี้อีก
เป็นไงบ้าง ปีนี้ทำงานกับดิวเป็นไงบ้าง
ทำงานมีความสุขค่ะ happy อยู่ดีกินดีค่ะก็ ปีนี้ก็ขอให้คุณชายนะคะมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงรักษาพระของคุณค่ะ
เพราะปกติคนด่าจะเจ้านายไงอยากให้ลูกน้องพูดในมุมลูกน้องบ้างว่าถ้าเจ้านายดีแบบเนี้ย ความรู้สึกเป็นยังไง
ก็ไม่มีอะไรอะค่ะ มันดีไปหมดทุกอย่าง
ลาออกไหม
เราไม่ลาค่ะ
ปีหน้าสู้กันเนาะ
สู้กันค่ะ
โอเคอ่ะกำลังใจคนสู้
ขอบพระคุณ
กำลังใจคนสู้งาน
นี
ไอ้ซองชมพูเนี่ยเป็นค่ารถกลับบ้านปีใหม่นะ
่น่ารัก
อ๋อ
อันเนี้ยให้พิเศษอีก 5,000 ก็คือเ
ค่ะ
อ่า
ป็นค่ารถกลับบ้าน
แล้วก็ซองขาวทางหน้าประตูหยิบได้เลย
ซองขาวหน้าประตูหยิบได้เลย
ขอไม่เอาได้ไหมคะ ขอบคุณนะคะ
น้
อ่า
บอส ขอบคุณค่ะ
องเก๋มา
น้องเก๋ค่ะ
น้องเก๋โบนัส เพราะว่าทำงานวันสุดท้ายดิวสั่งให้ลูกน้องหยุดตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับ26 ธันวาจนถึงวันที่6 มกราก็คือหยุด10 กว่าวันก็คือเงินเดือนดิวจ่ายให้ลูกน้องเต็ม เพราะว่าที่บริษัทดิวอ่ะดิวให้ลูกน้องขั้นต่ำคือ 15,000 เลยก็คือให้แบบสมน้ำสมเนื้อเลยครับ ใครน้องใหม่ด้วยใหม่เก๋ใหม่เก๋นะ
โอเคแล้วเก๋มาเลย
น้องเก๋ปีใหม่นี้พี่ก็ขอให้
เก๋
หนูมีความสุขยิ้มเลยยิ้มมาแต่ไกลเลย
เออ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงดีใจไหมวันนี้
ดีใจค่ะ
รู้สึกยังไงพ่อให้สมเหตุสมผลไหม
โอเคนะ
โอเคเนาะได้เที่ยวปีใหม่
ใช่
กรุบกรุบ
ขอบคุณครับ
เฮงเฮงน้องเก๋ถ้าเป็นน้องเก๋เนี่ยกรณีน้องเก๋ก็ถ้าบวกกับทุกอย่างก็ได้ประมาณ 35,000 ถ้ารวม OT ก็น่าประมาณนี้
อืมอืม
นี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่รวมเงินเดือนด้วย
เออ
มา น้องใหม่น้องใหม่นะครับน้องใหม่
คุณใหม่
ใหม่น้องจี้ด้วย
นี่
ใหม่เป็นไงทำงานกับพ่อปีนี้
ดีค่ะ ดีมาก
ให้เลือกซองขาวกับซองโบนัสเอาอะไร
เอาซองโบนัสดีกว่า ไม่อยากได้ซองขาว
เอาบอกกับแฟนคลับหน่อยว่าอยู่กับพี่ดิวเป็นยังไงหน้ากล้องกับหลังกล้องเหมือนกันไหม
เหมือนกันมากค่ะคุณพ่อคนใจดี แล้วก็ขอบคุณที่ให้พ่อมาอยู่ในองค์กรนี้
ให้จริงไหม พ่อให้จริงไหม
ให้จริงค่ะไม่มีการให้หลอก
ปกติพ่อให้บ่อยไหม
บ่อยมาก ได้เยอะกว่าเงินเดือนอีก
น่ารักสุขสันต์ปีใหม่ Merry Christmas
ขอบคุณค่ะ
พร้อมโบนัสด้วยไปกินขนม น้องนะน้องนะจี้
นะ
น้องลีน่ามาเร็วเรียงกันมาเลย
อ่ะคุณบีมาอีกแล้วอ่ะ
เรียงกันมา
คุณบีมาอีกแล้ว
น้องมูมีนด้วยมา
คุณปีมา
ลูกนะ โอ้วันนี้หมดเกือบล้านนะครับหมดเป็นล้านเลย
เชิญค่ะเชิญค่ะพี่มุกค่ะเชิญ
น้องนะนะครับทำงานกับพ่อกี่เดือนแล้วกี่ปีละ ปีเนาะ
หนึ่งปี
คนนี้1 ปี
น้องนั้นหนึ่งปี
ปีที่แล้วก็ได้นะปีที่แล้วเข้ามาไม่ถึง3 เดือนดิวให้ไป 10,000 โบนัสปีนี้ก็เพิ่มขึ้น พร้อมเงินเดือนนะครับเสียงโทรศัพท์
ไม่รู้ในตู้เหรอ
ได้ไหมเอามาก่อน
iPad เหรอ แค่นี้เหรอ โอเค
โอเค อ่ะ ทำงานกับพ่อมาปีหนึ่งรู้สึกยังไง
สบายค่ะ
สบายหลายอย่างเนาะ
พี่จะดูแลดี
พี่ดิวอยากอยู่กับพี่ดิวนานๆไหม โอเค สุขสันต์วันปีใหม่อ่ะลูกไปกลับบ้านปลอดภัยซองชมพูเนี่ยมันจะมี 5,000 ก็คืออันนี้เป็นค่ารถกลับบ้าน ส่วนที่เหลือก็เป็นเงินโบนัสไปแล้วก็เงินเดือน โอเคขอบคุณครับมามิน ลูกชายล่ะอันนี้น้องชาย น้องชายเพิ่ง มั่นกันไปมีกากันไป น้องมูมินอ่ะเขาอยู่กับพี่ดิวตั้งแต่แบบเรายังไม่มีกันถึงทุกวันนี้เนาะจนวันนี้เราก็มาถึงจุดนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้นะครับนะเป็นไงอยู่กับพี่ดิว
มีความสุขดีครับจะทำให้ชีวิตเติบโตขึ้นเยอะทำให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะ
ล่าสุดเขาซื้อบ้านนะพี่ๆเขาจะสร้างบ้านแล้วก็ล่าสุดไปซื้อรถมาแล้วซื้อรถมาแล้วก็ปีนี้ได้รถได้ทั้งรถได้ทั้งบ้านขอให้หนูมีความสุขมากๆสุขสันต์ปีใหม่
ครับ ขอให้พี่ดิวสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยครับ
ครับปะ แล้วก็มา น้องจี้ หลายๆคนถามหาพี่จี้พี่จี้ก็อยู่ครับยังอยู่
อยู่ค่ะ
คิดว่าจะไม่อยู่แล้ว <laughs> นี่ คนนี้ก็คือเบื้องหลังการเวลาไปทำบุญเนาะเวลาไปทำบุญก็จะแบบ พี่จี้เขาจะถ่ายคลิปให้ตลอดนะครับปีนี้ก็อยู่ด้วยกันอีกปีหนึ่งโอ้โหใจหายจังเลยไม่อยู่ <laughs> คิดว่าจะไม่อยู่แล้วปีหน้าจะอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
โอเค ปีนี้พี่จี้ก็ทั้งเงินเดือนทั้ง OT ทั้งโบนัสทั้งบวกเพิ่มสารพัดทั้งบวกค่ารถโอ้ my god อ่ะปีใหม่วันนี้พี่ดิวเปย์ให้อ่ะสุขสันต์ปีใหม่ครับขอให้หนูอยู่กับพ่อนานๆแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางปลอดภัยไปหาครอบครัวคิดว่าเงินก้อนนี้เงินเดือนทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะไปหาครอบครัวได้แบบมีความสุขเนาะ
มีความสุขค่ะ
อ่ะต้องถามใจลูกน้องเลยคิดว่าอยู่ได้ไหมในบริบทที่แบบว่าได้โบนัสได้เงินเดือนแล้วก็ไปหาครอบครัวได้
อยู่ได้
ไม่ตึงเนาะ
ไม่ตึงค่ะ
โอเค
สบายใจ
โอเค love love ขอบคุณครับพี่มุกมาพี่มุกพี่นี้
ขอบคุณค่ะ
พี่มุกพี่นี้ก็เป็นคนทำคอมพิวเตอร์นะครับนะทุกเรื่องเลยอันนี้ก็จะใช้สมองนิดนึง พี่มุกกับพี่นี้นะครับพี่มุกกับพี่นี้
เชิญเข้าไปข้างในเลยเข้าไป
ปีนี้ สำหรับปีนี้นะ
นี่โอเค
สำหรับพี่มุกกับพี่นี้ปีนี้ก็ขอบคุณดิวขอบคุณทุกอย่างมากที่แบบว่าดูแลน้องดูแลองค์กรของพวกเราแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยปีนี้ก็มีค่าขนมให้น่ารักน่ารัก
จ้า
นะครับอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยอ่ะให้พี่นี้ก่อนขอให้เดินทางปลอดภัยซองชมพูเป็นเงินค่ารถนะ
ครับผม
นี่ซองชมพูจะมี 2ยอดนะครับขอบคุณพี่มุกมากขอบคุณที่
ขอบคุณนะคะ
เช่นกัน
อยู่ด้วยกัน
เออ ขอให้กิจการของน้องๆเจริญขึ้นไปยิ่งขึ้นไป
นานๆ ยิ้มแก้มแตกเลยอ่ะยิ้มแก้มแตกเลยอ่ะ ยิ้มแก้มแตกเลยอ่ะพี่
หน้าสดมากเลย
happy เนาะ
happy
happy ทุกคนขอบคุณครับ
ปีใหม่กันทุกคน happy ปีใหม่กันทุกคนนะคะ
เหลือน้องลีน่าน้องลีน่าน้องลีน่าลูก
เหลือใครอีกเหลือ
ลีน่า น้องลีน่าน้องลีน่าเนี่ยคนสวยเลยคนสวยก็ น้องลีน่าก็ทำทุกอย่างครอบคลุมระบบของเรานะครับน้องก็จะใช้สมองนิดนึงนะพี่ๆเพราะว่า หนักมากเพราะว่าบางทีต้องตอบลูกค้าต้องลิงก์ต้องนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับปีใหม่นี้ก็โบนัสน่ารักน่ารักสำหรับพี่นะครับมีความสุข happy ปีนี้น้องได้บ้านแล้วนะพี่ๆปีนี้ได้บ้านแล้วปีหน้าเอาเป็นอะไรดี <laughs> ขอให้ลุงมีความสุขมากๆโอเค
ค่ะเช่นกันค่ะ
แล้วก็น้องบิว น้องบิวเดี๋ยวพี่เอาไปให้เอาให้น้องบิวด้วย เอาให้น้องบิวด้วยน้องบิวเขาจะเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยชอบออกกล้องเลยครับนะให้น้องบิว น้องบิวกี้นะครับไปเอาไปให้ลูกบิวด้วย happy มีความสุข
Merry Christmas ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกจากใจทุกคนก็สำหรับดิวเป็นเจ้านายคนนะครับดิวถึงบอกว่าเขาทำให้เราเจริญเขาทำให้เรามีอยู่มีกิน ถึงแม้เราอาจจะได้กำไรหรือขาดทุนเหลือก็ตามสิ่งสำคัญที่ดิวมีด้วยหัวใจนะดิวก็ต้องให้เขา ไม่ว่าดิวจะได้หรือไม่ได้หรืออะไรก็ตามดิวก็ต้องแบบแบ่งกำลังใจส่วนหนึ่งให้เขาเป็น แรงผลักดันในชีวิตให้เขารู้สึกว่าเรายังรักเขานะอะไรเงี้ย ทุกคนแรงงานทุกคนมาทำงานเพื่อหวังเงินและค่าตอบแทนอย่างน้อยๆเขาได้ไปเลี้ยงดูครอบครัวไปจุนเจือกันนะครับนะก็ happy มีความสุขเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกรี๊ดเขาก่อนว่า เขาจะ happy สักแค่ไหนนะครับนะ วันนี้สุขสันต์ปีใหม่ทุกคนเย้ เดี๋ยวคุณอินก็บอกได้เลยว่าเป็น CEO นะครับนะสุขสันต์ปีใหม่เพราะว่าดิวกับอินก็เป็นคนจ่ายนะครับนะใคร เป็นไงบ้างโลกขอเสียงหน่อย พี่เหมยขอเสียงอีกหน่อย เก๋ขอเสียงหน่อย เย้ สำหรับพี่ดิว สำหรับพี่ดิววันนี้ล้มละลาย แซวกันนะครับให้มีรอยยิ้มมีความสุขกันทุกคนนะครับวันนี้ก็อยากจะบอกว่าให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะครับนะกลับบ้านไปหาครอบครัวก็คิดว่าวันนี้ทำดีที่สุดแล้วในมุมนายจ้างนะครับนะก็ปีหน้าฟ้าใหม่เราเจอกันนะครับนะเดี๋ยวปีหน้าเราจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับถ้าพี่ดิวเปิดรับสมัครเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงเนาะแต่ตอนนี้นะครับนะให้เที่ยวปีใหม่กันสุขสันต์วันปีใหม่เย้